กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสบอนสบายดี FC ทุกท่าน ที่เคารพและฮักแพง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศมันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ แม่ต้าพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า ทีมงานล้างผักเฮาพี่น้อง กำลังล้างผักไว้ เตรียมไว้งานแจกข้าว พ่อสาวบัวไลมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย นำหน้าพาทางกับแม่นแม่น้องอานุ่น แม่น้องนุ่น นำหน้าพาทางเด็กๆล้างผัก น้องเนตร น้อง ตี เท้าอ้าย เท้าอ้ายเสียความหล่อว่าซะ เสียความหล่อกะยาดอกเพื่อเขาโรงเรียนมันก็ปุ่งแหละ ผมก็ได้
เขาเรียนเลย ออกปุ่งด้วยขอมือ
บ่พอดีมันจังว่ายากตัด
ที่ผมมือนี่ก็เขาแล้วโรงเรียน
แม่น มันจังว่ายากตัดดีผู้สาวจังสิหลงเนาะเจ้ย <laughs>
12แล้วค่ะ
ยังสิพกมือ มาเหยียดเหียที่เดเจย มันในอืด <laughs> น่ะ ว่าแห้งเหีย
เออก็มีแล้วผู้สูบยาห้ามไปนำกันน่ะตะเวยหั่น
ล้างผักนำกันพี่น้อย เก็บไว้มื้ออื่นเนาะ นี่ก็เต็นท์ของแม่ตาเองเอามาไว้ ครัว ทางครัวไว้บ่อนล้างถ้วยให้ กลางหมองล้างถ้วยให้พวกเด็กๆเพิ่น มันแดดพี่น้องเอ้ย
ก็ประหนาโอ้ยมันไปใช้
เราก็ไปเบิ่งนำกันอีกพี่น้องทางด้าน ข้าง เบื้องนั้นเพิ่นสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย สองหม้อโลไปเลยพี่น้อง ข้าวปุ้น100 โลพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องจ้า พี่น้อง
บ่ คนอื่นน่ะสิบ่
ว่าน้ำข้าวปุ้นเฮาก็โป้ยสองหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
คนอื่นน่ะสิบ่เข้มเพราะว่าข่อยกินผ่านมาเนี่ยข่อยว่าเข้มเขาเจ้าน่ะพอดีแซ่บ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 
แม่ แม่นแม่เขาจะกินนัวแก่
เขาจะกินว่าแก่เขาเจ้าน่ะถนัดเรื่องนี้ตัวนี้
สรุปแล้วหัวหน้าเฮานี่ว่าสิเมื่อกะจักเป็นอีหยัง
ตาข่อย
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปเอากะทินะบอก
จังว่า
สบายดีค่ะผู้ชม
จะคอยไปเอากะทิ
จำเป็นปรุง
จำเป็น
ปรุงน้ำข้าวปุ้นซอยกัน กับอาจารย์จะเป็นเมเพราะว่ามันยังบ่ได้ฮอดกุ๊กนะคันกุ๊กกับสิไข่แน่
แม่น อันนี้ผัด บ่ได้เป็นกุ๊ก
แต่แบบว่า
เป็นเชฟซื่อๆเป็นกัก
กัก
ผู้ช่วยกุ๊ก
ผู้ช่วยกักค่ะ
<laughs> ผู้ช่วยกัก <laughs> หัวหน้าลงมือทำเองมื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้ำข้าวปุ้นเฮา แซ่บพี่น้องเอ้ย มาแซ่บว่าซั่น นั่งบ่ติดแหละพี่น้องยืนหวนอยู่เพราะว่ามันมืดแล้วตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย
หากมันอาจสิบ่เผ็ดเด้อสำหรับบางคนนี่ก็จะกินเผ็ดนะ
แม่น
ต้อง
แม่น เออ นั่งขาแต่กะทิแนวเดียว คือเสื้อซ่าแต่กะทิเฮาก็ได้ หัวหน้าเฮา หัวหน้ายืนบ่ติดนั่งบ่ติดเดี๋ยวนี้นะ
มันสิเผ็ดโพดนะเฮาว่า
<laughs>
ปลาตัวนี้
ลงกะทิไปอีกพี่น้องเพราะว่ามัน บ่เข้มข้นปานใดว่าซะ
กลมกล่อมแน่นอนบัดนี้นะ
กลมกล่อมแน่นอนแซ่บแน่นอนว่าซะ
อันนี้แหละคือจอง
แซ่บนัว
แซ่บแซ่บ
พักเขานะเนาะยับเขาอีกนะก็เขา เย็นมา
ยังบ่ได้กินเฮ้ยต้มย่อให้ไผ
จักแล้วจักแล้วคนเนี่ยพักเขาไปใช่
นี่ก็คืออาจารย์พี่น้อง
กินได้หม้อนี่
หัวหน้ากับขั้นสิเมื่อกับอาจารย์ อาจารย์คุม <laughs> ค่าอาจารย์ว่าสิป้ากันนั่น เหตุมาแต่อันนั้นหัวสุดท้ายปฏิป้ากันบันท้ายว่าสันหัวหน้าก็สิเมื่อก็จำเป็น บ่ได้เมื่อนำกันอยู่นำกันจนมืดเลย
เอาล่ะ เดี๋ยวกะทิซุปมากับหูแล้ว จะเป็นเช่นไร
แม่น เฮาว่าสิเข้มข้นอยู่เนาะบัดนี้อ้าย
แม่น
อ่ะ แม่น มันก็นัวอยู่แต่ว่ามันแบบขาดมันเด้เนาะ มันบ่มันหั่นเด้
สิมันนั่นแหละที่
ป้า เรียกตัวคนที่เรียกตัวน่ะมาเลยเด้อจ้า กะทิสามกล่อง
เอามาเบิดสาม
สามแต่เราลงมาพี่
สองกองอุ่มมา
บู
เอาลงมาเป็นสามลีปะกับน้ำตาลถุงหนึ่งน้ำตาล
บ่มันกะอันเฮากะเทสองกล่องหนึ่งมันกะถาเขาไปถ่ายอยู่ใน แม่นว่ากล่องหนึ่งมันว่าเขาบ่เรียกไส้บ่เรียกตัวด่วนเขามันก็เลยเขาไปถ่ายอยู่ในกล่องหนึ่ง
มีคนขึ้นเอาขึ้นไปไว้ให้เอาไปไว้
จักแรกนี่ว่าอยู่ในเฮือนเรา
ก็นั่นแหละ ก็เจ๊ต้องว่าเจ๊ผมว่าไม่ไหวมีคนเอาขึ้นไปไว้กองหนึ่ง
หอม มีแต่ซีมกับซีมว่าซั่นพี่น้องโอ้ยควันเด้
มันแล้ว
ทางอาจารย์เฮาว่าสิอิ่มน้ำข้าวปุ้นจนสิบ่ได้กินข้าวแลงแล้วว่าซั่น มีแต่ซิมกับซิมแล้วว่ะ กะทิมาลงหม้อใหญ่บาดนี้
เจ้าสิถือจองไปใส่ก่อนนะ หือ
บ่ล้าง ถ้วยอยู่ ผู้ไปซื้อ สิไปล้าง
เอ้า
อาบแล้วนะ
นัวแล้วบ่บาดนี้ ทาแต่กะทิบ่ ควันก็พอควันพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนไห้แล้วจังบ่อยากอันนั้น บ่แล้วบ่อยากเลี้ยวบ่แล้วบ่แล้วบ่จักมาพูด
<laughs> ฮ้อนไห้ว่าซั่น ควันแฮง
ไอ้ที่เหื่อย่อยลงแน่มันจะแซ่บ
ปาโธ่
นี่เขาเจ้าบ่กินเผ็ด
พี่น้อง นี่หม้อใหญ่อันนี้พี่น้อง
สำหรับเฮานะ สำหรับเฮานะ
เคบ่สาว สาวเอื้อยเคแล้วว่าซั่น เสียทีแต่น้องอ้อนนี่นะ
อาจจะสิไปตื่ม
น้องอ้อนบ่ซื้อต่อนมาก่อน
ไปแจกก่อน
ถ้าน้องอ้อนซื้อต่อนมาก่อนจัก 5 โลนี่ก็ได้ซิม
ตัวน่ะไข่บ่ตัวนี้
มันเอาเผ็ดหน่อยนึง
เฮ็ดน้ำท่าข้าวปุ้นบ่
โอ้ย บ่ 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 หวานคือเจ้าน่ะ ข่อยก็บ่ไหวดอก ตำบักหุ่งน่ะใส่เป็นจอง
ป้าเปิดดอก ไปซื้อข้าวปุ้นเจ็บ
อ้าว น้องม่วงบ่
กินเอง ยังอยู่สองจับอยู่เฮือน คันเขาบ่ตำเบิดได้
แหม สองจับสิมาเฮ็ดจังได๋กิน
รักษาดีๆเด้อ หม้อน้ำข้าวปุ้นนะ ผู้สาว
โน้ย อากะสิโยกขึ้นไว้ในเฮือนอัดไว้แล้ว
เอาสิเมือเลยนะ
เมือแล้ว
เอาให้กินข้าวซะก่อน แต่งมาให้ข้าวมา
บ่กินนะว่ะ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อ แม่น ขอบใจหลายๆ บาดนี้ นโยบายแล้วว่าซั่น อาจารย์กับนโยบาย
เมือแล้วค่ะ
อันป้าไปกินป้า
เตรียมน้ำปลาไว้ให้เขาเด้อมื้ออื่นนะ
ฮะ
เอาย่านเขาว่า โอ้ย ขอน้ำปลาแน่
มีน้ำปลานะ
อุ่นน่ะ
ผู้หัวหน้าเฮาก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ผู้ จนค่ำจนมืดแล้วพี่น้อง ผู้ มืดแล้ว 7 โมงแลงแล้วพี่น้อง ค่ำมืดปืดตาแล้ว หาก็สิได้กลับ เพิ่นก็มาตั้งแต่เว็นๆ พี่น้องเอ้ย มาซอยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น หาก็สิเมือเพื่อสิแล้ว ป๊าดโต
อันเรื่องจ้างนี่บ่จ้างข่อย
แม่น
ไปตื่มอีกในการ
แก่เนาะ
นี่ยังตะกี้แก่ได้แม่
เออ แม่นๆๆ เฮาก็ว่าจะแก่อยู่ตัวนี้ พี่น้อง มันก็มีซิมเลย
พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง คันว่าสิว่าบ่แซ่บ แล้วก็จะบ่เห็นกินได้
ว้าโต แซ่บว่าซั่น <laughs>
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง
ว้าย
กะแซ่บอย่างเดียว
ไปติหัวหน้ามามื้ออื่นเนี่ยก็หัวเราอะ
บ่
บ่
หัวหน้าบ่เฮ็ด
ว้าย หัวหน้าเฮ็ด ลงทำเองกับมือเลย
แต่ว่านั่นน่ะ คันหัวหน้าเฮ็ดนี่คือว่าทั้งเค็มทั้งจางพี่น้อง
<laughs> ทั้งเค็มทั้งจางเลย
เอาสูตรนั่น
แซ่บพี่น้อง หม้อน้ำข้าวปุ้นเฮากะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สองหม้อเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นเฮากะ 100 โล หากแต่ว่าแม่คำมีบ่ได้สั่งมามื้อนี้เป็นมื้ออื่นว่าซั่น
แม่น
แม่น
สั่งข้าวปุ้นกะจักสิเอามามื้อใดเนาะ คันเอามา
มากินมา
คันบ่ได้บอกเขาเจ้า เพิ่นว่าเอามาส่ง สั่งเขาเอามาส่งนำ
แม่น ยามมื้อแลงเฮาก็ได้แพ็คไว้ตอนเดิก ตื่นเช้ามา แขกมาเฮาก็ได้ยอ
บ่ มันบ่ได้อันแบบมีแต่คิดแนวอื่น ก็คือบ่ได้คิดว่า ถ้าบ่ได้เป็นคนสั่งนี่บ่ได้คิดว่าสั่งตอนใดเอามาส่ง
แม่น ตอนใด เฮาลุกแต่เดิกกะซอยผักถ่า ฮะ
ตอนเช้าเอามาส่งแต่เช้า
โอ้ย
มื้อตอนเช้าย่านแต่น้ำถ่าดู
บ่ สงสัยก็มื้อตอนเช้านี่ข้าวปุ้นเป็น 100 โลนี่สงสัยสิได้หาบเลาะปั่นคือบักสา ขายได้บาดนี้นะ
เลาะขาย
แม่นพี่น้อง เอามาหาแจกเอื้อยน้องนี่คือสิบ่เบิดดอก
บ่เบิด ข้าวปุ้น 100 โล
แม่น สิไปเลาะขายคือบักสานี่แหละ
แม่น
หาบเลย หาบ เออ กับแม่ต้าดอก ก็ชื่อว่าแม่ต้า
ว้าย ขายนำ ว้าย ว้าย <laughs> ยอมเลยพี่น้อง ขายแนวอื่นก็พอไหวอยู่ ขายข้าวปุ้นนี่ยอมเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย หม้อน้ำข้าวปุ้นเฮาก็สองหม้อ อย่าลืมมากินนำกันเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน เอฟซีทุกท่าน มื้ออื่นพี่น้อง บุญแจกข้าวพ่อสาวบัวไลพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆ แน่เด้อจ้า สบายดีสุผู้สุคน